เริ่มต้นของมหาสงครามระหว่างยักษ์กับกองทัพวานรต้องเล่าย้อนไปถึงอดีตชาติของผู้นำฝ่ายยักษ์นั่นก็คือทศกัณฐ์นั่นเองครับเรื่องราวทั้งหมดนี้จะต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ครั้งที่จักรวาลถูกแบ่งออกเป็นสามโลกซึ่งได้แก่โลกบาดาลโลกมนุษย์และก็โลกสวรรค์อันเป็นที่อยู่ของเทวดาและก็เหล่าผู้มีฤทธิ์แล้วก็ยังเป็นที่ตั้งของเขาไกรลาศแกนกลางของจักรวาลอันเป็นที่ประทับของพระอิศวรมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ของทั้งสามโลกนั่นเองครับผมมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่พระอิศวรเนี่ยได้ทำการแต่งตั้งตำแหน่งพรหมาธิบดีโดยไม่เป็นไปตามลำดับความอาวุโสนะครับทำให้อสุรพรหมตนหนึ่งที่ชื่อว่าอนันตพรหมเกิดความไม่พอใจแล้วก็คิดกระด้างกระเดื่องขึ้นครับโดยการไม่เข้าเทวสมาคมไม่เข้าเฝ้าพระอิศวรพอพระอิศวรทรงทราบว่าอนันตพรหมนั้นมีความอวดดื้อถือดีก็เลยสาปให้ไปเป็นยักษ์ชื่อนนทกครับโดยให้คอยทำหน้าที่ล้างเท้าให้กับพวกเทวดาที่จะมาเข้าเฝ้าพระอิศวรบริเวณตีนเขาไกรลาศและด้วยความที่นนทกเนี่ยเป็นแค่บริวารต้อยต่ำเวลาที่เหล่าเทวดาแวะเวียนกันมาเข้าเฝ้าพระอิศวรนะครับพวกเทวดาเนี่ยก็มักจะจับหัวนนทกเล่นบ้างตบหัวเล่นบ้างและที่หนักไปกว่านั้นก็คือมักจะถอนผมของนนทกติดมือไปด้วยทุกครั้งที่นนทกก้มล้างเท้าให้ครับซึ่งถือเป็นการกระทำที่แย่มากเลยนะครับเนี่ยถึงขนาดหัวที่เคยมีผมดกดำเนี่ยแปรเปลี่ยนสภาพมาเป็นยักษ์หัวล้านที่ไม่มีผมไปเลยนะครับทุกคนซึ่งเหตุการณ์กลั่นแกล้งเหล่านี้เนี่ยก็เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอทุกวันเป็นเวลานานทำให้นนทกเนี่ยเกิดความเครียดแค้นแล้วก็โมโหอย่างมากครับผมมีหนำซ้ำนะครับเมื่อพวกเทวดาเนี่ยเห็นว่านนทกหัวล้านก็เกิดความขบขันแล้วก็แกล้งหนักเพิ่มขึ้นเข้าไปอีกครับจนมาถึงวันหนึ่งที่นนทกทนไม่ไหวอีกต่อไปเนี่ยนนทกจึงได้ไปร้องไห้อ้อนวอนต่อพระอิศวรให้ตนนั้นได้รับพรวิเศษคือมีนิ้วเพชรที่เมื่อชี้ไปที่ใครเนี่ยคนที่โดนนิ้วเพชรชี้นั้นก็จะต้องตายทันทีเลยนะครับโดยให้เหตุผลต่อพระอิศวรว่าเมื่อพวกเทวดาเนี่ยเห็นว่านนทกมีนิ้วเพชรแล้วจะได้เลิกแกล้งนนทกแล้วก็รู้สึกเกรงใจนนทกบ้างนะครับซึ่งพระอิศวรเนี่ยก็ได้ประทานพรให้นนทกมีนิ้วเพชรตามที่ขอนะทุกคนเนื่องจากเห็นว่านนทกนั้นก็ทำงานรับใช้พระอิศวรมานานแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ด้วยดีเสมอมานะครับหลังจากที่นนทกได้นิ้วเพชรแล้วเนี่ยก็กลับไปทำงานดังเดิมแต่ทว่าเวลาที่เหล่าเทวดาที่จะต้องมาเข้าเฝ้าพระอิศวรแล้วจะต้องให้นนทกล้างเท้าให้นั้นหากว่าเทวดาองค์ใดกลั่นแกล้งนนทกเหมือนกับที่เคยทำมาก่อนหน้านี้นะครับนนทกก็จะใช้นิ้วเพชรชี้ไปยังเทวดาองค์นั้นทำให้เทวดาองค์นั้นเนี่ยถึงกับตายไปเลยนะครับผมซึ่งหลังจากที่นนทกได้นิ้วเพชรมาเพียงไม่นานเนี่ยนนทกก็ได้ใช้นิ้วเพชรนั้นฆ่าเทวดาเป็นหลายองค์เลยนะครับเมื่อเทวดาองค์อื่นๆเนี่ยเห็นความร้ายกาจของนิ้วเพชรแล้วก็รู้สึกเกรงกลัวนิ้วเพชรของนนทกเป็นอย่างมากทำให้นนทกเนี่ยเกิดความลำพองใจ เพราะเห็นว่าไม่มีผู้ใดสามารถต้านทานนิ้วเพชรของตนได้ จึงนึกลองดีไปทำร้ายเทวดาตนอื่นๆ จนเกิดความปั่นป่วนไปทั่วสวรรค์เลยครับผม เมื่อเหล่าเทวดาทนไม่ไหวเนี่ยก็ได้รวมพลไปทูลต่อพระอิศวรให้ช่วยจัดการนนทกให้หายซ่าสักทีครับพอเมื่อพระอิศวรทราบเรื่องเนี่ยก็ได้มีรับสั่งให้พระนารายณ์มาปราบนนทกครับทุกคนพอเมื่อพระนารายณ์ได้รับมอบหมายงานอันสำคัญนี้นะครับก็คิดหนักครับผมว่าจะหาวิธีเข้าถึงตัวนนทกได้ยังไง เพราะถ้าหากว่านนทกยังมีนิ้วเพชรอยู่เนี่ยเพียงแค่นนทกมองเห็นพระนารายณ์เนี่ยก็อาจจะใช้นิ้วเพชรชี้มายังตนเองแล้วก็ทำให้ตายไปได้ง่ายๆนะครับผมดังนั้นเนี่ยพระนารายณ์จึงแปลงกายเป็นนางอัปสรครับซึ่งมีรูปโฉมงดงามมากเพื่อจัดการนนทกโดยไปดักรอในป่าครับผมฝ่ายยักษ์นนทกผู้เหิมเกริมเนี่ยเมื่อเห็นนางอัปสรก็หลงไหลอยากจะเข้าไปเกี่ยวพาลาสีจึงได้พยายามเข้าไปพูดคุยกับนางอัปสรโดยไม่รู้ว่าเป็นร่างอวตารของพระนารายณ์นะครับซึ่งนางอัปสรเนี่ยก็แสดงความยินดีครับที่นนทกเนี่ยต้องการจะเข้ามาผูกมิตรด้วยและก็ทำการออดอ้อนนนทกไปครับว่าเราก็เป็นแค่นางรำถ้าหากปรารถนาจะมีคู่คู่ของเราก็จะต้องรำได้เช่นเดียวกับเรานะเมื่อนนทกได้ยินเนี่ยก็หลงกลพระนารายณ์ตอบรับคำไปอย่างง่ายดายครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยนางอัปสรก็เริ่มร่ายรำแล้วก็บอกให้นนทกนั้นทำตามไปทุกท่านะครับและไม่ว่าจะเป็นท่ารำใดๆก็ตามเนี่ยนนทกก็ทำตามนางไปทั้งหมดด้วยความหลงไหลนะครับทุกคนจนกระทั่งมาถึงท่านาคาม้วนหางวงครับซึ่งเป็นท่าที่จะต้องใช้นิ้วเนี่ยชี้ไปยังหน้าขานะทุกคนนนทกก็ไม่ได้เอะใจครับเพราะกำลังเพลิดเพลินกับการฟ้อนรำเนาะจึงเผลอใช้นิ้วเพชรเนี่ยชี้ไปที่ขาตนเองครับผมพอนิ้วเพชรชี้ไปโดนขาปุ๊บนนทกก็ล้มฟุบทันทีเนื่องจากโดนอิทธิฤทธิ์ของนิ้วเพชรตนเองเข้าไปครับผมและทันใดนั้นเองนะครับนางอัปสรแสนสวยเนี่ยก็กลับกลายเป็นพระนารายณ์ขึ้นมาเหยียบร่างของนนทกเมื่อยักษ์นนทกเห็นร่างที่แท้จริงของนางอัปสรว่าคือพระนารายณ์เนี่ยก็ได้ร้องถามพระนารายณ์ครับว่าเพราะอะไรทำไมพระนารายณ์จะต้องมาฆ่าตนด้วยพระนารายณ์ก็ตอบไปครับว่าเพราะความผิดของนนทกที่ใช้นิ้วเพชรตามใจชอบเที่ยวไปไล่ฆ่าเทวดาโดยพลการทำให้พระอิศวรเนี่ยจำเป็นจะต้องรับสั่งให้พระนารายณ์มาจัดการฝ่ายนนทกเมื่อได้ยินดังนี้เนี่ยก็ร้องออกมาด้วยความไม่พอใจครับว่าแล้วทำไมพระนารายณ์ไม่มาสู้กับเราซึ่งซึ่งหน้าหรือว่าพระนารายณ์เนี่ยกลัวนิ้วเพชรของเรากันแน่พระนารายณ์เป็นถึงเทพผู้ยิ่งใหญ่มีสี่มือมีอาวุธประจำกายมากมายส่วนเราเป็นแค่ยักษ์ที่มีสองแขนเท่านั้นจะเอาอะไรไปสู้ท่านได้เมื่อพระนารายณ์ได้ยินเช่นนี้เนี่ยจึงได้ตอบกลับนนทกไปครับว่าถ้าหากว่านนทกคิดว่าพลังอำนาจนั้นทำให้ตนเองต้องแพ้พ่ายในวันนี้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ให้นนทกไปเกิดใหม่ให้มีสิบหัวสิบหน้ายี่สิบมือให้เหาะเหินเดินอากาศได้มีอาวุธนานาชนิดครบทุกมือส่วนพระองค์นั้นจะลงมาเกิดเป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาที่มีแค่สองแขนสองมือและเมื่อถึงตอนนั้นเนี่ยพระองค์ก็จะทำการกำราบนนทกอีกครั้งครับผมหลังจากสิ้นเสียงรับสั่งนะครับพระนารายณ์ก็ได้ตัดหัวนนทกจนขาด